สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จาก แม่สูตรของเรานะครับก็เดิน ยาวมาครับงวดที่แล้วก็ มาที่ หกนะครับตัวเด่นตัวชนมาที่ทั้งสามทั้งหกนะครับมาที่สามหกนะครับ เป็นสูตร ล่างนะครับ งวดนี้ที่เราทำมาก็ได้ตัวเด่นมา ประมาณนี้นะครับ ตัวเด่นมาประมาณนี้นะครับ ก็ดูสิ ว่าตัวเด่นจะเข้าให้เราไหมครับ ที่ว่ามันเข้าเข้ามานี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่หลุดนะครับก็มี งวดนี้ที่หลุดไปนะครับ ขนาดตัวเลข ตั้งเยอะมันก็หลุดได้มันก็เป็นไปได้นะครับก็ ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรของเราตั้งแต่ต้นมานะครับตั้งแต่เราทำต้นมานะครับชุดเต็มนะครับ ตัดด้วยแต้มนะครับ แล้วก็ครบสองตัวล่างนะครับเราก็จัดให้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ จะมา จับชุดสรุปให้นะครับชุดสรุปนะครับงวดนี้นะครับ สรุปสองตัวล่างนะครับ สรุป สองตัวล่างนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง ทับเก้า ทับหกแปดนะครับ ก่อนอื่นเราก็มา ติ๊ก แต้มเด่นของเรานะครับ แต้มเด่นของเรานะครับ เป็นสีแดง แต้มเด่นของเรานะครับสองตัว นะครับ แต้มอื่นก็เป็น ตัวรองไปนะครับ แต้มเด่นที่ เราจะสรุปนะครับ เราจะสรุปด้วยตัวเลขที่นะครับ ที่เรา หามาได้นะครับ ตัวเลขที่เราหามาได้นะครับ ก็จะมี ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สองนะครับ เราจะเอา ตัวเลข นี้นะครับไปคัดในตัว ตัวเลขนี้ไปคัดในแต้มนะครับคัดในแต้มนะครับ ตัวเลขนี้ไปคัดที่แต้มเด่นก่อนนอกนั้นก็เป็นตัวรองไปนะครับ คัดที่แต้มห้านะครับสรุปนะครับ ห้าก็จะมี ที่ ที่วงไว้นะครับก็จะมี นะครับ แปดเจ็ดนะครับ เขียนไว้ตรงนี้เลยครับ แปด เจ็ดนะครับ แล้วก็ สามสอง ที่เรา เน้นไว้นะครับ สี่หนึ่งนี่ก็สวยสี่หนึ่งนะครับ เป็นตัวเน้นๆไปนะครับ สี่หนึ่งนะครับ แล้วส่วนแต้มเจ็ดก็จะมีนะครับ สามสี่ ห้าสอง หกหนึ่งนะครับ ส่วนตัวอื่นก็คงจะเป็นตัวรองไปนะครับตัวรองก็จะมีนะครับแต้มสองก็จะมี หนึ่งสอง แต้มรองก็จะมีนะครับ เดี๋ยวนะครับสาม ตัวเลขนะครับมีแปดสี่ ห้าเจ็ดนะครับ แปดหก สามหนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าเก้า แล้วก็จะมี หกศูนย์นะครับ โอเคนะครับ ก็ ก็ไม่ได้ว่าจะให้ท่านนำไปใช้ทุกตัวนะครับ ก็ทำให้ว่าตัวที่ ความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นตัวเด่นนะครับ ท่านก็ เอ่อเลือก เลือก เอาที่ว่าท่านชอบนะครับ ท่านชอบนะครับ จับ ที่ว่าท่านชอบนะครับ เพราะว่าตามที่เราสรุปนะครับ เราจะโยงจากตัวนี้นะครับ โยงจากตัวเลขตรงนี้นะครับ โยงขึ้นไปใส่ ใส่แต้มเลยนะครับ ใส่แต้มจากเลขสี่ตัวนะครับ ซึ่งเราจะข้าม ตรงนี้ไปอีก ข้าม ครบสองตัว ล่างข้ามไป หยิบที่ แต้มเลยนะครับ แล้วก็มา สรุปด้วยตัวเลข นี้นะครับ หยิบลงมาให้ท่านได้รับชมนะครับ ก็มาดูกันว่างวดนี้ ทั้งแต้ม เด่น แต้มรองมันจะเดินให้เราไหมครับ นะครับ ถ้าแต้ม มานะครับตัวเลขก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับถ้าแต้มเดินให้เรานะครับ มันต้องสัมพันธ์กันนะครับระหว่าง ตัวเลขทั้งหมดนะครับทั้งสูตรนะครับชุดเต็มแต้มแล้วก็ ครบสองตัวล่างแล้วก็เลขตัวเด่นนะครับมันต้องสัมพันธ์กันนะครับ ไม่งั้นตัวเลขมันก็จะหลุดไปนะครับ ถ้ามันมาคู่กันนะครับมาด้วยกัน ตัวเลขก็จะเห็น ประมาณนี้นะครับตามสูตร ตามสูตรที่เราทำนะครับ ตัวเลขก็จะมาในประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านไป คัดกรองนะครับ ก่อนนะครับคัดกรองอีกทีนะครับหรือไปเปรียบเทียบ กับ เลขในใจของท่านนะครับเปรียบเทียบนะครับ แล้วหรือว่าก็เปรียบเทียบกับช่องอื่นๆนะครับ คลิปนี้ก็สรุปให้ ท่านได้รับชมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นการ น่าจะสรุป บนนะครับน่าจะสรุปบนนะครับเพราะ ใกล้แล้วครับ ใกล้วันแล้วนะครับจะสรุปบนให้นะนะครับคลิปหน้า กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับมีความสุขนะครับเฮงๆปังๆครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ